เราเข้ากันได้ไหมแค่นั้นมากกว่า นึกออกปะ คือเรามีแฟนเนี่ย เธอต้องรับให้ได้แบบหลายอย่างเลยเพราะว่าคบไปสักพักเนี่ย ทุกคนจะมีแพ็กเกจเสริมที่เธอไม่ได้ซื้อมาเข้าใจปะ มีเรื่องเซอร์ไพรส์ให้เธอแบบ เธอต้อง ถามว่าเธอเธอต้อง เอาอยู่ไหมตรงนี้ ฉันคบกับแฟนไปเหลือสามเดือนเนี่ยช่วงนี้แหละ จะเริ่มแบบ รู้แล้วว่าแบบ คนนี้ใช่ไม่ใช่ เข้าใจปะ คนนี้เริ่มมีอะไรแต่มันมันก็จะมีความรู้สึกที่แบบเออแต่รักไปแล้วทำไงดีอะไรเงี้ย ยกตัวอย่างแพ็กเกจเสริมหน่อย คือพี่จะยกตัวอย่างไปทำไมถ้าสมมติว่าหนูไม่มีแฟนแล้วหนูก็จะไม่เข้าใจในสิ่งที่พี่พูดอ่ะ เข้าใจปะ หมายถึงว่าแพ็กเกจเสริมแบบ หมายถึงว่าของฉันน่ะ ตอนเนี้ยก็มีแต่ไม่ใช่เรื่องที่กำลังจะพูดนะอย่างเช่น เธอมีแฟนเป็นคนนี้เอาง่ายๆเลย แพ็กเกจเสริมคืออ่ะอยู่กันไปสักพัก happy ถ้าไม่ใช่แพ็กเกจเสริมจากตัวเขาอาจจะเสริมมาจากครอบครัวครอบครัวไม่โอเคกับเราเนี่ยอันนี้คือแพ็กเกจเสริมที่เราไม่ได้ดีลมาเข้าใจปะ เพราะอยู่ไปสักพักคือพ่อแม่เขายอมรับได้แต่พอไปอยู่จริงๆ พ่อแม่เขาเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยเออ หรือแบบ ต้องไปอยู่กับแฟนที่แฟนอยู่กับพ่อแม่อะไรเงี้ยเอออันเนี้ยคือแพ็กเกจเสริมที่แบบเราไม่ได้ดีล เพราะว่าบางทีแบบเขาไม่ใช่ไม่ดีแต่บางทีเราชอบความเป็นส่วนตัวไง เออมันมีปัญหาหลายอย่างที่ คือถ้าเข้าใจคำว่าแพ็กเกจเสริมก็คือเข้าใจ โอ้ยเหนื่อยอ่ะไม่อยากทำแล้วอ่ะ ไม่อยากทำงานอ่ะ น้ำหนักไม่ได้ชั่งเลยอ่ะเพราะว่าหลอกแฟนว่าลดน้ำหนักแต่ตอนนี้อ้วนละ เพราะว่าแฟนชอบชวนกิน คือมีอะไรคือถ้าเรามีแฟนมีอะไรโทษแฟนไปก่อนเพื่อความสบายใจของตัวเอง เรือกล้วยก็มีให้ขี่ ไอ พี่มิก ทำไม ไม่ทำเดี๋ยวเขาเลี้ยงดูแฟนเองโอ้จ้าแฟนจ้า หนูไม่ยอมรับเงินแฟนแล้วไปเป็นแม่บ้านให้แฟนหรอกนะ แม่หนูเลี้ยงมาเป็นทรงคุณนาย แล้วคนชอบตื่นเต้นเวลาแฟนกูมามาก แฟนรักหนูไหม เนี่ยหนูอ้วนเท่าเนี้ย หนูไม่สวยอะ เก็บขี้หมาทั้งชีวิตอะมึงคิดดูแล้วกัน เคยแล้วแฟนเก่าดูอยู่เนี่ยอยากให้เข้าใจว่าบางทีอะเวอร์ชันที่ดีอะมันอาจจะมาในตอนแบบฉันอายุสามสิบเพราะปกติฉันจะเป็นคนแบบ ก็ไม่ได้อยากทำเมื่อก่อนมันมีแพ็กเกจอ้วนกว่านี้ก็รักอย่าพูดอย่างนี้ไม่เอา เดี๋ยวมันจะขี้เหร่กว่านี้ คือเมื่อก่อนเวลาฉันไปอยู่บ้านผู้ชายอะไรเงี้ยฉันไม่ทำอะไรเลย บอกตามตรงเพราะว่า ฉันก็จะให้เหตุผลว่า อยู่บ้านฉันไม่ได้ทำเองอะไรเงี้ยแม่ฉันทำให้อะไรเงี้ย แต่กับพี่จัดเนี่ย ก็อยากทำให้ แบบอยากดูเป็นแม่ศรีเรือนบ้างอาจจะเงอะเงอะงะงะบ้างบางที เพราะว่าแฟนไม่ทำเลยไง บางทีอ่ะแต่ปกติเขาทำไงมันจะมีช่วงที่แบบ แฟนให้ไปหาที่บ้านแล้วแฟนเก็บบ้านแบบเลิศอ่ะ ไปปุ๊บได้กลิ่นแบบ เมจิกคลีนอะไรเงี้ยที่พื้นอะไรเงี้ยรู้เลยว่าอุ้ยเขาเตรียมพร้อมหลังๆแบบ เขาได้ในสิ่งที่อยากได้จากเราแล้วเช่นแบบร่างกายเราอะไรเงี้ย เขาจะเริ่มปล่อยเซอร์ละผู้ชายเป็นงี้ เริ่มให้กูชินกับสภาพแวดล้อม ผ้าที่แบบ ถอดตรงไหนวางตรงนั้นอะไรเงี้ย ที่รักทำอะไรอ่ะที่รักไม่เห็นสนใจหนูเลย เราต้อง active กว่านี้ในการสนใจหนู เห็นไหมล่ะเขาออกไปแล้วเขามาดูแค่นี้ค่ะ เขาดูแค่นี้ ดูว่าฉันทำอะไร แบบนี้เขาเรียกว่ารักกันจริงไหม อันนี้ถามคนดู อยากเอานี้วางบนหน้าตัวเองไว้เนี่ยจี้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 ไปเลยจี้ไปเลยครับผม แฟนไม่สนใจจะบำรุงไปทำไมหน้าเนี้ย จี้ไปเลย นอนกินมากะลองบนเตียง ยังไม่ออก คือวันนี้แฟนยังไม่ขอโทษหนูเลย แฟน นอนหลับก่อนแล้วไม่บอกรักหนูสองวันแล้ว เข้าใจปะ บอกรักให้คนได้ยินก่อน หนูจะยอม เน็ตค้างเลยเห็นไหมจริงเหรอ เพราะเราแก่ลงเป็นงี้เนาะอ้าว อีนี่ปากไม่ดีละ อีเด็กคนนี้ ต้องการมีเรื่องกับฉัน อุ้ยเธอเห็นไหมฉันกดโทรหาแฟนฉันแฟนฉันไม่รับจ้าเธอคิดดูแล้วกัน เป็นเรื่องที่น่าอายมากอันนี้ รอฉันได้เลยอีแฟนไม่รับสาย รอเลย รอให้หมดใจ เลยรอไปเลยว่าอีขี้แพ้อีอีไม่เลิศรอได้เลย แฟนไม่รับจบ จี้หน้าดีไหมเนาะจี้เข้าไปเนี่ยดอดดอดดอดแม่งเลยโมโห อุ้ยคนรอเต็มเลยอีแฟนไม่รับสายอ่ะ หนูเป็นอีแฟนไม่รับสายอ่ะ
ผมจะมาแกล้งทำเลเราโปรโมทคาเฟ่ให้ แล้วแล้วไม่อยากโปรโมทคาเฟ่ให้เขา
แฟนดูตลกมากกว่าหนูหนูตลกมากกว่าตลกที่แฟนดูอีกอ่ะ
ไม่เขาดูทีวีอยู่ไง แล้วก็ไม่เห็นแจ้งเตือนว่าแฟนขอไลฟ์สด
หนูคอมาแล้วแต่แฟนน่าจะแบบออกไปคุยกับคนอื่นที่ไม่ใช่หนูหรือเปล่า
โอ้ยเหี้ย โอ้ยแฟนสวยจังเลย
แต่แฟนไม่บอกรักหนูมาสองวันแล้ว
เขาเผลอหลับไปสองวันแล้วอะเหลือเชื่อมากเลยอะ
แล้วแฟนก็ไม่ อ่านข้อความที่หนูส่งไว้ด้วยคือถ้ามันปีข้ามวันไปแล้วแฟนเปลี่ยนเรื่องเลยแฟนไม่สนใจเรื่องที่หนูแบบยื่นเรื่องไปเลยอ่ะ
พอเปลี่ยนเรื่องเหรอเอ้ยพอข้ามวันเหรอ
ข้ามวันเปลี่ยน topic กับหนูไปเลยอ่ะ หนูทำตัวไม่ถูก
เฮ้ย เอาอะไร
ไปอาบน้ำอะอย่าง ที่หัวเปียกเพราะอะไร
เขายังไม่ ได้เขายังไม่
หัวเปียกเพราะร้อนหรืออะไร
เขายังไม่ได้ออกไปไหนเลย
วันนี้หนูทำ ผมยิงเหมือนแฟนด้วย
สวย
เดี๋ยวจะให้คนในเนี้ยช่วยนับ
ว่า
อ่ะแฟนลืมบอกรักก็คูณไปสิบก็เป็นยี่สิบครั้ง สองวันยี่สิบครั้ง นี่รออยู่นะ
เขารับแฟนนะ หนึ่งละ
อ้าว อีกสิบเก้าอ่ะ
กำลังติดคอ เขารักแฟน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  เขารักแฟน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  เขารักแฟนที่สุดในโลก
วันนี้แดดไม่ร้อนนะอยากไปยืนกลางถนนว่ะ อากาศมันดี อากาศบนโลกไม่โคตรสดชื่นเลย
กำลังจะ แฟนก็ดูหนังเรื่องไหนเดียว
แฟนถามหนูทุกวันแล้วก็ไม่เคยดูสิ่งที่หนู บอก
ดูมาสเตอร์เชฟค้างมาอยู่จบนึกออกแล้ว
นะดูไปทั่ว ถามหาหนังแต่ดูรายการ
เนี่ยที่ว่า
แฟนมีหนังอะไรน่าสนใจมาก โอเคผ่านไปแล้ว
ใช่ของ
ครับเปิดก็มาดีครับ โอ้โห หนังเลยสิ
แล้วก็ข้าวโพดนี่นะครับเป็นซุปเขาต้องชิมเพื่ออยากให้ที่ครับที่ทำจากมะเขือเทศกับไข่ไข่ปูแล้วก็ไข่ตอนนี้เป็นเชียงมาไข่ทานผู้ทานเสร็จก็ไปด้วย
แล้วเมื่อคืนทาครีมเปล่าหรือว่าป๊อกไปเลย
อ่าแล้วก็ป๊อก
อ่าดีมาก แล้ววิตามินนะ
กิน
เลิศ
เมื่อวานกิน
พี่มิกออกไปไหมคะอยากดูพี่จัดคนเดียว อ้าว ช่องกูเดี๋ยวนี้ เป็นตลอด ครับพี่มิก เวลาเราบอกดูอีกอย่าง อ๋อโอเค งั้นแปลว่าเป็นความรัก เป็นเรื่องปกติ ฉันเองก็งง ไม่เคยเป็นแบบนี้เลย ถามคนที่เคยเขาว่ามันคือความรัก
ก็
แฟนหล่อขอบคุณค่ะทราบค่ะแฟนหนูเลิศมาก หนูเคยถามแฟนว่าถ้าแฟนเลิกว่ายน้ำแฟนจะขาวไหมอะไรเงี้ย แต่แฟนแจ้งไว้แล้วว่าน่าจะดำกรรมพันธุ์
ความข่าวมันจะมาพร้อมน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยถ้าเลิกอะ
แฟนอยากให้หนูเปลี่ยนสรรพนามเรียกแฟนปะล่ะ
ถือว่าเป็นความมาจาน
อ้วน
แบบประมาณที่น่ารักแต่ไม่เอาอะ
อืมเทคนิคดีมากด้วยสำหรับการ และปี
พี่มิตรหล่อแซง
ผู้
จัดแล้วอีพวกนี้ไม่หยาบคายอ่ะ
ทำมาได้จากวัตถุดิบที่จำกัด
แฟนแฟนลงหนูคนดูสามล้านน่ะ เท่ากับชาวบ้าน
รสชาติของอาหาร
เห็นความน่าเหี้ยของหนูแบบสามล้านคนนะแฟนรู้ไหมเนี่ย
เอง ง่ายๆแต่ไม่อร่อยก็คือไม่ได้สำหรับจานนี้เป็นองค์ประกอบที่คิดมาได้ดี
บ้านเห็นเขาไปเดินงานสี่ล้าน
แฟนยังแต่งตัว คนยังเข้าใจว่าอันเนี้ยโดนเป็นการแบบแต่งตัวให้ตลกแต่ของหนูอะ
เอาเรื่องของไป
ตลกด้วยกายภาพเลยอะ ไม่ได้เติมแต่งเมคอัพอะไรเลย
รสชาติได้
แต่เท่นะเขาชอบ
เรียกว่า
ถ้าชอบเขาเวอร์ชันนั้นอะ
ก็โตคือในพ่อหนุ่มอุ่น
ไม่ไปจีบ ลุงในโลตัสอะไรอย่างเงี้ย
เจ็บขอโทษครับ
ไม่ไปแบบ ร้านอาหารคนซื่อร้านอาหารเพื่อชีวิตอะไรอย่างเงี้ยที่เขามีนักร้องอ่ะเอานางหงาเป็นแฟนก็ได้อะ
จะตัดสินว่าใครคือหนึ่งเดียวที่จะเป็นจานที่ดีที่สุดซึ่ง
หรือถ้าแบบอยากไม่เอาแก่มากเดินไปแบบพวกคณะถาปัตย์อะ ได้เลยทรงนี้
ชื่นชมนะครับพวกคุณทั้งสี่คนทำออกมาได้เยี่ยมมากสมเป็นเชียร์ครับ
เออเออดูมาสเตอร์เชฟนะคะแต่กินเล
เพียงหนึ่งคนเท่านั้นที่จะเป็นจานที่ดีที่สุดในวันนี้ จานที่ดีที่สุดในวันนี้เป็นของ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณรวมกันที่ชิมแล้วถูกใจก็ทำให้เรามีกำลังใจลุกขึ้นมาอีกครั้ง
ยินดีด้วยครับอยู่ต่างจังหวัดเก่งมาก
ขอแสดงความยินดีกับเชฟจิ๊บและเชฟสามท่านด้วยนะคะ เชิญกลับที่ station
โอ้
จานที่ดีที่สุดในรอบนี้เป็นอะไรที่มีกำลังใจให้ผมได้ดีมากครับ
หนูเมื่อยขาละ
เหมือนว่า
หนูยืนยั่วอยู่เมื่อกี้เนี่ยห้านาที
ใจที่ไม่ต้องกลับบ้าน
มีจานที่ดีไปแล้ว
ยืนยั่วจนเมื่อยเลยอ่ะ
แต่
แฟนไม่สนใจเลยสักนิดแฟนเยอะ
คน กินดูอร่อย
ทุกคนเห็นอย่างความรักมันเป็นแบบนี้มันน่ากลัวมันอันตราย
แต่พูด ชื่อเก๋ออกมาแล้ว
เราก็มั่นใจในระดับนึงเราไม่เป็นสามชั้นที่แย่แน่เราคิดว่าเราชิมทุกอย่างเนี่ยก็น่าจะผ่านครับ
นะ
ที่ยากมากที่สุดจาน
ถ้า ถ้า ถ้าคุณยังเมินใช้อย่างนี้ คุณกุมอวัยวะเพศคุณไว้นะคะฉันจะดูดให้ม่วงเลยถ้าอยากทำตัวแบบนี้
ชอบค่ะ จะได้ไหม
แต่ว่า
แรก แทงหวยไม่ทันไอตอนชื่อที่อยากได้ยินไม่ได้ยิน
มันเคี้ยวคุณมากเลยคุณดุลยวัฒน์เนี่ยอ้าว อยากต่อยท้องผัวว่าอยากต่อยท้องผัว
น้อยเลยได้รู้
อาหารอะไร วัตถุดิบสี่อย่างหลักๆที่ให้ไป
ผมตั้งใจนำเสนอเป็นบรันช์ครับเป็นเหมือนอาหารเช้าที่กินเวลาสายๆหลังตื่นนอน
วิ ดีหล่อมากเลยขนาดมุมข้างอ่ะมึงคิดดูแล้วกัน
ตัวเนื้อมะเขือเทศกับเครื่องปรุงที่ให้มาผมนำไปทำเป็นชองคุเม่แบบเย็นครับตัวข้าวโพดผมนำไปย่างครับสำหรับปูอัดก็นำมาทำเป็นสลัด
แล้วเป็นคนที่มีหนวดบางๆแล้วเซ็กซี่มาก
แบบ เผือก ทำเป็นมูสผักชีครับเพื่อกิน
แต่ได้คืออะไรรู้ปะกังนำอ่ะ คือเป็นลูกค้าที่น่ารักแล้วกังนำอ่ะมาแบบพอดีอยากจ้างคุณจัดมานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เป็นการเห็นว่าการเรา
เลเซอร์รักแร้ แฟนกูซะ
มาทำครับ
กูจะดมอะไรล่ะทีเนี้ยกูเครียดอยู่ทุกวัน กูไม่
การ
เอาจมูกไปฟัดขนตรงรักแร้ไม่ได้ละ
ความ ในการ
โคตรเศร้าชีวิต
เอาเข้า เอาออกด้วย
อะไรนะ อ๋อกูโกรธอ่ะ
อย่าง หัวการเป็นเชฟที่ดีการ
เป็นอะไรมากครั้งที่แล้วเลเซอร์รักแร้ครั้งนี้บอกว่า
ว่า
กูบอกว่าหนวดห้ามเลยนะแฟนห้ามเลยนะ
มา
เออ
ห้ามเลเซอร์หนวดเลยนะคือมันเป็นสิ่งเดียวที่แบบ คือ make me sway เลยอะ make me water เลยอะ
อีกนิดหนึ่งจานนี้ถึงจะถือว่าได้
ยิงเขาซะ กูบอกแล้วต่อไปนี้ใครจะไซส์อะ กูไม่เอาแปรงขัดห้องน้ำมาถูคอเล่นเลยหรอ
คอสเน่อันเนี้ย เวลาฉีกแล้วถ้ามันออกมาดีจะต้องมีหวานในตัวอันเนี้ย
แล้วพอ แฟนกูคน เด็กมันเป็นขนอ่อนน่ารักน่ารักอะ ที่เดียวไปเลยกูไม่เคยได้เห็นขน
บอกท้าทายมากๆที่จะทำ
ตรงนั้นอีกเลย
มาได้ดี
คือตอนนอนอะ
ถึงคุณจะปอกเปลือกมะเขือ
ปกติอะเวลาพี่จะนอนอะนี่ชอบดึงขนแบบทำอย่างเงี้ยเล่น
มะเขือเทศ
ตอนตอนเป็น
ให้ ชัด
จุกุแลเนี่ยก็จะดึงขนรักแร้แบบลูบๆเพราะมันเป็นเส้นอ่อนๆเล่นฮะ ลูบลูบ
มัน
ลูบลูบขนรักแร้ไม่มีกูก็เล่นเข่าอ่ะเล่นเข่าเล่นเข่าตอนนี้
การที่
เหลือที่เดียวแล้วที่กูเล่นได้อ่ะ
การเหมือนเราส่องกระจกมองสิ่งที่เราไม่เห็นนะทำให้เรารู้เอาจุดด้อยตรงนี้ไปแก้ไขในอนาคตได้
น้อยใจว่ะ
มากที่สุดจานที่สองนะคะ
ผลความทรงจำใช่
จาน ขอขอบคุณจากผู้
เดี๋ยวคนจะหาว่าหนูดูแลแฟนไม่ดีนะแบบอุ้ยทำไมแฟนกินขนมอะไรอย่างเงี้ยนะ
มี
เขาชอบซื้อมาก
ชอบ
อืม
นี่ชอบส่วนตัวคือชอบกิน ขนมอะไรอย่างนี้แบบที่สุดเลยอะ
ที่คือที่ใส่ข้าวโพดเข้าไปด้วยค่ะ
มากมากอะ
สองวันเข้าเซเว่นทีอ่ะแล้วซื้อทีครั้งละพันสองพันนะ
จานนี้นี่
ทำอะไรเด็ก
ที่รักให้ลูกอยู่ในกรงเหรอ
ๆไม่ปล่อยเดินนะถ้ากลางวันเขาไม่นอนนะถ้าเขาหลับอะจะเอาใส่กรง
มีความสุขแล้วได้คุยกับแฟน
มาเอาโค
คือวันนี้ไม่ได้อยู่กับแฟนเมื่อวานแฟนไปแบบ ไปเทสร่างกายมาแล้วเขาเหนื่อยอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้แบบ คุย
โอ้โหสุดๆเลยอะเมื่อวานอะ